ในความยินดีด้วยครับเอาละครับช่วงนี้ครับก็เป็นช่วงเจาะเศรษฐกิจนะครับเดี๋ยวเราไปพูดคุยกันเรื่องของแนวคิดในการที่จะพัฒนา ระบบสารสนเทศการเกษตรเพื่อการพยากรณ์สินค้าเกษตรของสศก.หรือว่าสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรนะครับที่มาที่ไปเรื่องนี้เป็นอย่างไรเดี๋ยวพูดคุยกับคุณวินิตอธิสุขรองเลขาธิการสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรหรือว่าสศก.กระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับตอนนี้อยู่ในสายแล้วสวัสดีครับคุณวินิตครับ
ครับผมครับต้องขออนุญาตสวัสดีผู้ดำเนินรายการและก็ผู้ฟังทางบ้านครับ
ครับ ครับขอบพระคุณครับแนวคิดที่มาที่ไปเรื่องนี้ของเราเป็นยังไงบ้างครับคุณวินิตฮะ
ครับผมผมอาจจะต้องเท้าความเดิมนิดนึงนะครับว่าสศก.หรือสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรเนี่ยเราเป็นหน่วยงานด้านนโยบายนะครับและเราเป็นหน่วยงานที่ให้บริการข้อมูลสารสนเทศการเกษตรของประเทศด้วย
เชิญเลยครับเชิญเลยฮะ ครับ
ซึ่งถือว่าเป็นภารกิจสำคัญของเราอันหนึ่งเลยนะครับซึ่งมันจะมีทั้งข้อมูลปริมาณข้อมูลต้นทุนข้อมูลโซซิโอแต่หนึ่งในนั้นเนี่ยเรามีการพยากรณ์ผลผลิต สินค้าเกษตร
ครับ
ซึ่งการพยากรณ์เนี่ยก็คือการทำนายหรือการคาดการณ์โดยอาศัยหลักวิชานะฮะ
ฮ่าฮ่าฮ่า
แล้วก็อาศัยชุดข้อมูลเก่าที่มีอยู่นะฮะเพราะต้องเรียนว่า
ครับ ต้องเป็นหลักวิชาการเท่านั้น
ต้องเป็นหลักวิชาครับเป็นหลักวิชาเพราะว่าแต่จริงๆแล้วการทำนายมันมีหลายแบบนะฮะมันมีใช้ประสบการณ์เนี่ยฮะอย่างใช้ผู้มีประสบการณ์ไปดูสภาพต้นข้าวโพดเนี่ยท่านก็ทำนายได้แต่ว่า
เหรออ๋อ อ๋อ อ่าใช่ใช่
ตัวเลขที่จะออกมาให้มันเป็นตัวเลขจับต้องได้เนี่ยก็ต้องอาศัยหลักวิชา
ครับ
ทางสถิติทางคอมพิวเตอร์เข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ
อืม ครับ
เพราะนั้นเนี่ยพอเรามีการพยากรณ์ปุ๊บเนี่ยเขาก็จะเอาไปใช้ในการดูแนวโน้มแล้วก็แนวโน้มของสถานการณ์การผลิตสินค้าเกษตรนะครับ
ครับ
เพื่อนำไปใช้ในการจัดทำแผนนโยบายต่างๆให้สอดคล้องกับทางสถานการณ์นะครับซึ่งสก.เองเนี่ยเรามีการจัดทำข้อมูลผลผลิตสินค้าเกษตรเนี่ยเราทำถึงระดับจังหวัดเลย
ครับ
นะครับ แล้วก็ sum up ขึ้นมาเป็นระดับภาคประเทศ
อืม
ซึ่งตอนนี้เราก็ราวๆเผยแพร่อยู่ก็ประมาณ24ชนิดขึ้นไปนะครับพวกพืชไร่ทั้งปวงพวกข้าวนาปีข้าวนาปังข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ถั่วเหลือง
ฮะ
นะครับสับปะรดมันสำปะหลังพวกนี้แล้วก็พืชสวนด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นไม้ยืนต้นพืชสวนยางพารามะพร้าวปาล์มน้ำมันรวมถึงไม้ผล
อ๋อ ครับ อืม
ทั้งปวงเลยนะครับนอกจากนั้นก็จะมีพืชเล็กพืชน้อยเช่นพืชผักหอมกระเทียม มันฝรั่งรวมไปถึงทางพวกสินค้าประมงด้วยกุ้งขาวกุ้งดำปลานิลปลาดุกนะครับพวกนี้เราก็จะออกรายงานในเรื่องของเนื้อที่เพาะปลูกเนื้อที่เก็บเกี่ยวเนื้อที่ให้ผลยิวซึ่งก็คือผลผลิตต่อพื้นที่นะครับ
ครับ อืม
แล้วก็การพยากรณ์ของเราเนี่ย เราปรับทุกๆไตรมาส
ครับ
นะครับ ตัวนี้เพื่อให้มันเข้าใกล้ความจริงมากที่สุดเพราะว่าบางอย่างผมต้องเรียนคุณพัฒน์ว่าเอ้ยเราพยากรณ์ไปครั้งหนึ่งเนี่ยพอถึงช่วงหนึ่งฝนตก ไอ้ของที่เราเคยมองว่าเป็นดอกกลับแตกเป็นใบมันก็ต้องมารีวิวใหม่
อ่าคาดเคลื่อน ได้ใช่ใช่
ใช่ครับยากนิดนึงครับของสินค้าเกษตร
ครับ
ครับ
ก็เลยจำเป็นต้องอาศัยเวลาเนี่ยกำกับให้มันถี่ขึ้นนะฮะจริงๆอยากผมเข้าใจว่าคุณวินิตอยากจะทำนายทุกเดือนด้วยซ้ำไปแต่คงลำบากหน่อย
ใช่ครับ ใช่ครับถ้าทำได้ทุกเดือน
คงไม่ไหว
จริงๆเราใช่ครับเราติดตามข้อมูลตลอดนะครับแต่ว่าโดยหลักการเรา3
เอา3 เดือนดีกว่า
เดือนดีกว่าเพราะว่าเราจะมีกลไกบูรณาการภายในกระทรวงด้วยก็ต้องผ่านคณะทำงานต่างๆคณะกรรมการชุดต่างๆกว่าจะออกมาเป็นข้อมูลพยากรณ์ได้เนี่ยนะครับทำงานด้วยกันทั้งกระทรวงครับ
ครับ อืม ครับ โอ้โหแหมกระบวนการนี้ยากไหมครับมันต้องมีขั้นตอนหลายขั้นตอนฟังคุณวินิตเล่าแล้วเนี่ย
ใช่ครับมีขั้นตอนเยอะมากครับ
เหรอฮะเล่าได้ฟังหน่อยได้ไหมฮะขั้นตอนเป็นยังไงบ้างเริ่มเอาจุดเริ่มต้นก่อนก็ได้อะฮะแล้วต้องดูก่อนหรือเปล่าว่าช่วง
ได้ครับ
timing ของมันเป็นยังไงแล้วก็อะไรจะออกมาหนึ่งหน้าหนึ่งสองสามสี่อะไรประมาณนี้ไหมฮะหรือยังไง
ถูกต้องครับคือเราก็จะแบ่งเลยว่าบางพืชเนี่ยเอ้ยเรามาสมมติไตรมาสแรก
อ๋อ ฮะฮะครับครับ
อาจจะยังไม่ครบทุกพืชพืชไหนเขาเริ่มปลูกแล้วก็เริ่มตัวนั้นก่อนในหลักกว้างๆนะครับแต่ว่า
ครับครับ ครับครับ
วิธีของเราเนี่ยเราใช้แบบจำลองทางสถิติ
แบบจำลองอืม
เป็นโมเดลนะครับเพื่อพยากรณ์ตัวผลผลิตนะครับก็ใช้ข้อมูลหรือตัวแปรที่มีผลกระทบต่อการเพิ่มขึ้นลดลงของเนื้อที่เพาะปลูกหรือเนื้อที่ให้ผล
ครับ ครับ ครับ
เช่น สมัยก่อนเนี่ยเขามี ไอราคาสินค้าเกษตร
ครับ
ชนิดหนึ่งเพิ่มเกษตรกรก็อาจจะไปโค่น
ไปปลูกไอ้นั่น
ไปปลูกอันนั้นแทนนะครับในลักษณะนี้แล้วก็ดูข้อมูลยิวของผลผลิต
อื ม
ต่อไร่เมื่อเทียบกับช่วงปีที่ผ่านมาดูปริมาณน้ำฝนดูอุณหภูมิด้วยนะครับ
ครับ โอ้ปัจจัยเยอะนะฮะ
ปัจจัยเยอะฮะดูราคาของปีกลายเพราะว่าบ้านเราก็ต้องยอมรับว่า
อ๋อ ครับ
ราคาในอดีตมีผลกับการตัดสินใจผลิตในปีปัจจุบัน
ครับ
นะครับปริมาณน้ำในเขื่อนก็มีผล
อืม
บางอย่างพอน้ำมากปุ๊บนาปรังก็มีทิศทางน่าจะปลูกเพิ่มขึ้นแน่นอนซึ่งข้อมูล
อ่า จะส่งผลยังไงอื
ใช่ครับซึ่งข้อมูลเหล่านี้เรารวบรวมไว้ย้อนหลัง20
ม
ปีเลยนะครับ
เนี่ยเดี๋ยวต้องเรียนคุณผู้ฟังก่อนมันจริงก็คือเรื่องสถิติอะถูกไหมฮะ
ในระดับจังหวัด ใช่ครับ
<laughs> เพียงแต่ว่า
เพราะว่าเราต้องใช้ข้อมูลในอดีตมาทำนายอนาคต
ครับเพียงแต่ว่าถ้าเกิดเราคิดเองเนี่ยมันอาจจะยุ่งยากแต่ถ้าเกิดให้คอมพิวเตอร์เขาคิดให้เนี่ยมันจะง่ายหน่อย
ใช่ครับคือเราตอนนี้เราเหมือนไฮบริดก็คือใช้ทั้งคนทั้งคอมทำในโมเดลนะครับซึ่งตรงนี้มันจะเป็นการ
อืม ครับ
นอกจากใช้ไอ้ตัวข้อมูลพื้นฐานแล้วเนี่ย
ครับ
เรายังใช้ข้อมูลปัจจุบันด้วยคือออกไปสำรวจภาวะคร่าวๆว่าเอ้ยในแหล่งผลิตสำคัญเนี่ยเขามีการเปลี่ยนแปลงยังไง
อ๋อ
สัมภาษณ์พี่น้องเกษตรกรนะครับทำวิธี
ครับ
เขาเรียกทำ crop cutting อ่ะเพื่อที่ไปดูว่ายิวโดยเฉลี่ยแล้วมันเป็นเท่าไหร่ในพืชสำคัญนะครับ
ฮะฮะ แต่ละพื้นที่อืม
นอกจากนั้นก็มีไปดูข้อมูลทะเบียนที่เกษตรกรลงทะเบียนไว้ก็อิงเป็นฐานข้อมูลรตลอแล้วก็ใช้ข้อมูลภาพถ่ายดาวเทียมด้วยในบางพืช
ครับ อ๋อครับ
นะครับในบางพืชแต่ทีนี้มันก็มีจุดอ่อนเหมือนกัน
ยังไงฮะ
อย่างที่ผมนำเรียนคุณวิพัฒน์ว่าสมมติเราพยากรณ์ไปแล้วเกิดมันมีอะไรที่มันเป็นช็อคเข้ามาใช่ไหมครับเช่นเกิดการระบาดของโรคขึ้นมาผิดปกติไอการพยากรณ์ความแม่นยำมันก็จะคลาดเคลื่อนอุณหภูมิ
อ๋อปัจจัย อ่าครับครับ ครับ การเคลื่อนอืม
มีการเปลี่ยนในส่วนนี้มันก็จะเปลี่ยนในเรื่องของเขาเรียกว่าช่วงพีคของฤดูกาลผลิตมันอาจจะขยับละ
ครับ อ๋อ
ไอ้ที่เรามองว่าเฮ้ยมันจะสูงมากในเดือนนี้อาจจะขยับเป็นเบ้ซ้ายเบ้ขวาเป็นลักษณะนี้
ครับ ครับ
นอกจากนั้นเนี่ยฮะบางทีก็มีสถานการณ์ที่เราคาดไม่ถึงเหมือนกันเช่นผมยกตัวอย่างอย่างปีที่แล้วมันมีโควิดมีการระบาดปุ๊บ
ครับ
โลจิสติกมันติดใช่ไหมฮะตู้เตอร์คอนเทนเนอร์มีผลหมดเลยนะฮะ
อืม ใช่ใช่
พอตู้ติดปุ๊บ
ไม่มีตู้อืม
ไม่มีตู้มันก็มีผลอย่างนั้นเหมือนกันว่าไอ้ที่เราคาดการณ์ว่า ผลผลิตจะเกษตรกรจะบำรุงรักษาเพื่อให้ผลผลิตเพิ่มขึ้นหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาอาจจะตัดสินใจไม่บำรุงก็ได้เพราะ
โอ้โห นั่นสิมันรอไม่ได้ซะด้วยสิ
กรณีปุ๋ยไม่เข้าปุ๋ยแพงอะไรอย่างเงี้ยลักษณะแบบนี้นะครับ
อื ม ครับ
เพราะนั้นก็แต่ว่าเท่าที่ผ่านมานะครับเท่าที่เรารีวิวดูเนี่ยส่วนใหญ่เราจะคลาดเคลื่อนไม่เกิน 8% ในแต่ละสินค้า
8% อืม
โดยประมาณนะครับอันนี้ก็คร่าวๆในการหลักการดำเนินงานของเรานะครับในช่วงนี้
ครับ อ๋อครับเพราะฉะนั้นตัวเลขที่ออกมาในพี่น้องเกษตรกรจะเอาไปใช้อะไรได้บ้างฮะ
ครับ ครับก็ คือก่อนที่จะไปถึงทางพี่น้องเกษตรกรจะไปใช้ผมขออนุญาตเรียนเพิ่มเติมว่าจากจุดอ่อนที่เราได้ชี้แจงไปเมื่อกี้นะครับ
ครับ เชิญเลยฮะเชิญเลยฮะ ครับ
เราก็ได้พัฒนาการความร่วมมือหนึ่งเราทำร่วมมือกับหน่วยงานต่างๆที่เป็น Big Agent ภายในประเทศเช่น
ครับ
แบงก์ชาติ
แบงก์ชาติอืม
เช่นจิสด้าเช่น
อ๋อดาวเทียม
สสน.นะครับ
ฮะฮะ
ซึ่งตรงนี้ก็เอามาเราเพิ่มการข้อมูลลองดูซิปัจจัยในเรื่องของการคาดการณ์ปริมาณน้ำฝนโดยใช้ข้อมูลจากสสน.เข้ามา
ครับ
การสะท้อนจากภาพถ่ายดาวเทียมที่จะเกิดขึ้นใช่ไหมครับกับการเจริญเติบโตของพืชเนี่ยเอามาพัฒนาโมเดลของพยากรณ์ให้มัน
ครับ อืม
เข้าใกล้ความจริงยิ่งขึ้นเหมือนเติมรายละเอียดลงไป
ผมพูดอย่างนี้ได้ไหมครับว่าเราพยายามจะใส่ปัจจัยให้มีทั้งหมดที่มีอยู่ทุกปัจจัยเลยนี่แหละโดยที่ลงให้มันลึกละเอียดที่สุดเท่าที่จะทำได้เลยอย่างนั้นเลย
ต้อง ใช่ครับใช่ครับมันเหมือนกับว่าปริมาณน้ำฝนเนี่ยอาจจะมีความเพิ่มความถี่
อ๋อ ครับครับครับ
อย่างปริมาณของตัวอุณหภูมิเนี่ย
ครับ
เราก็เริ่มเอาเข้ามาละเพราะเรารู้ว่ามัน impact นะกับไอ้ช่วงฤดูกาลของการผลิตหรือแม้กระทั่งปริมาณผลผลิต
พอมีผลอืม ครับ
แล้วล่าสุดเลยเนี่ยครับเราก็มันมีเขาเรียกคณะกรรมการเหมือนกับความร่วมมือด้านการเกษตรระหว่างไทยออสเตรเลีย
ครับ ครับ
นะครับเราก็ได้จับมือกับทาง ABARES ซึ่งเป็นเหมือนหน่วยงานวิจัยของออสเตรเลียเราเรียกกันสั้นๆว่า
เอแบร์อืม
ABARES นะครับ
ครับ
เดิมเนี่ยเราแผนที่จะคุยกันกับเจ้าที่เทคนิคเขาเนี่ยแค่หนเดียวต่อปี ทีนี้คุยไปคุยมาพอครั้งแรกเนี่ยเราคุยในเรื่องขั้นตอนพยากรณ์การสร้างความเชื่อมั่นข้อมูลพยากรณ์มันลงล็อกกันฮะเหมือนคุยภาษาเดียวกัน
อืมครับ
พอคุยภาษาเดียวกันเนี่ยจากครั้งเดียวไม่จบฮะก็มีการพัฒนาการเพิ่มขึ้นเรื่อยๆว่าครั้งที่สองมาคุยเรื่องเทคนิควิธีในการจัดเก็บข้อมูลไหม
อืม ครับ
ครั้งที่สามล่าสุดเนี่ยคุยในเรื่องเทคนิคการพยากรณ์ด้วย Machine Learning
โอ้ไปนู่นแล้วอืม
นะครับซึ่งเขาก็นำเสนอดีนะครับเพราะว่าเขามีการใช้ข้อมูลที่เป็นด้านสภาพอากาศ
ฮะ
มาใช้ในแบบจำลองเลยแต่ของเขาเนี่ยค่อนข้างจะได้เปรียบแล้วนิดนึงเพราะของเขาอย่างที่ทราบเขารายใหญ่
ต้องบอกท่านผู้ฟังนะประเทศออสเตรเลียใหญ่กว่าเราไม่รู้กี่สิบเท่านะ
ครับ ใช่ฟาร์
<laughs> แล้วความหลากหลายเยอะด้วยนะ
มหนึ่งเขาเนี่ย ฟาร์มหนึ่งเขาใหญ่มาก
ใช่ใช่ใช่
ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นข้อมูลสภาพอากาศที่เขาพลอตลงไปในระดับฟาร์มเขาเนี่ยพอเขาออกมาปุ๊บมันก็มีผลเพราะว่าออสเตรเลียเขาเคยมีประสบการณ์เรื่องทั้งภัยแล้งทำน้ำท่วมเลย
ครับ อืม ฮะฮะ
ตอนที่ ผมจำในรัฐแถวแถว ลงกลางๆนะฮะเขามีประสบการณ์เขาก็เลยทำเรื่องนี้ขึ้นมาแล้วก็เขาเอามาใช้เป็นแบบmachine
ฮะ
learning
ครับ
นะครับคือแทนที่จะใช้คนอย่างเดียวเนี่ยก็ใช้คอมพิวเตอร์ คอมพิวเตอร์แทนที่เราจะใช้โมเดลอย่างเราใช้สมการถดถอยเป็นตัวยืนของเขาจะเป็นโมเดลที่ไร้เหมือนพูดง่ายๆเหมือนไร้รูปแบบอะฮะเพราะโมเดลมันจะหมุนไปเรื่อยๆเพื่อให้ใกล้เข้าความจริงมากที่สุด
อ่าครับ มันจะหมุนไปเรื่อยอืม ครับครับ
เพราะฉะนั้นผลประโยชน์ที่จะเกิดกับพี่น้อง ของเราในพี่น้องเกษตรกรเนี่ยก็คือว่าถ้าค่าพยากรณ์เนี่ยมันเข้าใกล้ความจริงมากที่สุดเนี่ย
อืม
มันก็เวลาค่าพยากรณ์เฉยๆเนี่ยไม่มีคุณค่าหรอกฮะมันจะมีคุณค่าก็ต่อเมื่อคนเอาพยากรณ์ไปใช้
ครับ
ในการวางนโยบาย
ครับ
หรือการวางมาตรการอะไรลักษณะนี้เพราะฉะนั้นตรงนี้มันก็จะทำให้การวางนโยบายหรือการตัดสินใจในเชิงมาตรการของประเทศเนี่ย
อืม
ชัดเจนขึ้นเช่นเรามองว่าเฮ้ยถ้าพืชอาหารสัตว์บางอย่างเนี่ยเราไม่น่าพอแล้วนะดูแล้ว
ครับ
อนาคตพยากรณ์ภายในเดือนนี้ปีนี้เนี่ยน่าจะขาดแคลนอาจจะผ่อนปรนการนำเข้าไหม
ครับ อ๋อ
จะยังไงไหมเนี่ยครับมันต้องร้อยเรียงกันไปถึงตัว ในเชิงนโยบายให้ได้
ฮะคือรู้ว่าผลจะเกิดขึ้นยังไงเพราะฉะนั้นเนี่ยทำยังไงไม่ให้มันเกิดหรือว่าให้มีผลเสียน้อยที่สุดเราก็ต้องมา
ใช่ เหมือนกับ
adapt ตรงนี้ไปอืมครับ
บรรเทาผลกระทบ จากการพยากรณ์เมื่อเราพยากรณ์ว่าเฮ้ยผลผลิตมันจะพีคผลไม้จะพีคในช่วงเดือนพฤษภานะเอามาวางแผนการกระจาย
ฮะ อ๋อครับครับครับ
ตลาดภายในประเทศการกระจายตลาดนอกประเทศเนี่ยฮะก็ต้องมีการวางแผนประกบผลการพยากรณ์
ครับ อืมครับ
มันถึงจะจับต้องได้เป็นรูปธรรมไม่งั้น
พอจะยกตัวอย่างได้ไหมคุณวินิตสักอย่างหนึ่ง
เช่นได้ครับผมยกตัวอย่างอย่างเช่นตัวไม้ผลเนี่ยฮะ
ใบผลฮะ
อย่างทุเรียนเนี่ยเดิมเนี่ยเรามองกันแล้วเราก็ทราบกันอยู่ดีว่ามันจะพีคในช่วงเดือนไหนเดือนพฤษภาทุเรียนตะวันออกทุเรียนใต้
ครับ ครับ ครับ
มันก็ต้องมีแผนการกระจายโดยหาตลาดเพิ่มคุยกับจีนแต่ทุเรียนเนี่ยตอนเราพึ่งพาตลาดส่งออกอยู่แล้วนะฮะจีนเป็นหลักก็ต้องขอบคุณความร่วมมือของทางกระทรวงเกษตรที่ท่านได้ไปแก้ไขในเรื่องของการจัดการเรื่องโลจิสติกแล้วก็เรื่อง
ครับ อืม
zero COVID กับจีนได้เป็นอย่างดีมากเลย
ครับ
นะครับตรงนี้ก็จะเห็นได้ว่ายอดการส่งออกเนี่ย มันก็พุ่งขึ้นไปนะครับแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยพอเรามาดูในเรื่องของผลไม้ภาคใต้เนี่ยตอนแรกเราพยากรณ์รอบแรกเนี่ยเราก็ห่วงนะครับเพราะว่าโอ้โหมันจะพีคแล้วมันจะไปทับกับนอกฤดูของตะวันออกปรากฏว่า
ครับ อ๋อ
พอเราทำรอบล่าสุดมันกลับกลายเป็นอีกแบบนึงในเรื่องของฝนตกขึ้นมาอย่างที่ผมเรียน
อ๋อ ใช่ใช่
ท่านผู้ชมรายการไปเนี่ย
โอ้โหแป๊บเดียวนะ
ผลไม้ drop ลงมาเลยเพราะว่าแทนที่จะติดดอกกลายเป็นติดใบ
อืม
เป็นอย่างนั้นจริงๆเพราะนั้นกลายเป็นว่า
<laughs>
ไอ้ผลการพยากรณ์เราก็ต้องปรับค่าให้มันเข้าใกล้ความจริงบางทีลดฮวบลงมาเลยเงี้ยฮะก็ถึงบอกว่าพอมันมีสถานการณ์ปุ๊บแล้วตรงเนี้ยเราก็เอามาจัดการว่าถ้าดูผลไม้ภาคใต้เนี่ยโอกาสมันลดลงแล้วนะในขณะที่อาจจะมีลำไยภาคเหนือในช่วงเวลาเดือนเดียวกันมันมากขึ้น
ครับ อืม ครับ
อันนี้มันจะบริหารจัดการเพื่อพึ่งพาตลาดภายในประเทศได้ยังไงไม่ง
อืมั้
นถ้ามันต่างคนต่างเยอะการวางแผนก็ต้องมีอีกแบบนึงเพราะพูดง่ายๆเปิดศึกสองด้านฮะ
ฮะโห
มีทั้งผลไม้ภาคเหนือทั้งผลไม้ภาคใต้ในช่วงเดียวกันจะจัดการยังไงอันนี้ เราก็อาจจะจัดการโดยวิธีเอาภาคเหนือมาปะภาคใต้อะไรลักษณะนี้
ครับ
นะครับนี่คือการใช้ประโยชน์ในเชิงที่จับต้องได้ของข้อมูลพยากรณ์นะครับในเชิงมหภาคนะครับ
อืม ครับ แหมสงสัยเรื่องนี้ต้องคุยกันสัก3-4 วันนะฮะเนี่ยเดี๋ยว
โอ้ยาวครับยาวครับเพราะว่า
<laughs> ประเด็นมันเยอะผมฟังแล้วกำลังเพลินเลยเนี่ย
สนุกใช่ไหม
<laughs> ใช่ใช่
เราคุยกับเอแบก็ได้ประโยชน์อย่างหนึ่งนะครับบางทีเราบอกผมพยากรณ์เราบอกเนี่ยของเราต้องใช้ข้อมูลเอกภาพของเขามีอีกมุมหนึ่งนะ
คือบางที ฮะ อ๋อเหรอฮะอ๋อ
เขาบอกของเขาเนี่ยเขาบอกว่าของเขามี 3-4 สำนักพยากรณ์เนี่ยต่างคนต่างออกเลยแล้วไปวัดกันว่าค่าจริงที่เกิดขึ้นใครคาดเคลื่อนน้อยกว่าในแต่ละปี
โอ้ โอ้สนุกเลยงั้นอื
ก็อีกแบบหนึ่งนะฮะ
ม
คนละวิวเหมือนกันครับมันก็
ครับ ทีนี้มันมีเวลามันมีจำกัดคุณวินิต
ครับครับครับได้ครับได้ครับ
ถ้าประเด็นของเกษตรกรเนี่ยจะไปใช้ได้ยังไงฮะตรงนี้
ครับถ้าประเด็นของพี่น้องเกษตรกรนะครับก็คืออาจจะเอาไป
ครับ
ประกอบการตัดสินใจเพาะปลูกก็ได้ใช่ไหมฮะ
อ๋อครับ
เช่นเอ้ยถ้าดูแล้ว
สมมติรู้แล้วสมมติรู้แล้ว
สมมติรู้แล้วว่าเอ้ย ฝนมัน น่าจะน้อยนะ
ครับ
หรืออะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะไปตัดสินใจในการ บำรุงรักษาหรือว่าถ้าดูถ้าฝนมากผลผลิตอาจจะเยอะอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ก็อาจจะต้องลดการใส่ปุ๋ยหรือใส่ในช่วงเวลาที่มันถูกต้องลักษณะเนี้ยนะครับเพราะว่า
อ๋อ
มันก็อาจจะมีผลแต่ผมมองว่าการพยากรณ์ของเราเนี่ยเราทำในระดับเป็นแมกโครนะครับ
ฮะ
เพราะฉะนั้นในตัวของเกษตรกรรายย่อยจริงๆเนี่ยอาจจะเหมือนกับ อาจจะต้องรอดูผลการพยากรณ์ในทางภาพใหญ่
อืม
หรือแม้แต่จริงๆใน ความมั่นคงด้านอาหารก็อาจจะเกี่ยวนะครับเพราะว่าอย่าลืมว่าเราทำผลการพยากรณ์ในระดับจังหวัด
ครับ
เพราะฉะนั้นแต่ละจังหวัดเนี่ยถ้าท่านดูว่าเฮ้ยผลการพยากรณ์จังหวัดของท่านอันนี้อาจจะเกินอันนี้อาจจะขาดอาจจะต้องไป balance กันยังไง
อืม
ในการระหว่าง demand supply ตัวนี้นะครับมันก็ ต่อไปเนี่ยผมมองว่าถ้าเกิดเราทำได้ถึงระดับแปลงแบบออสเตรเลียอะไรเงี้ยแต่ผมเรียนว่าต้องใช้เวลาเพราะว่าของเราอย่างที่ผมบอกว่ามันเป็นแปลงขนาดเล็ก
ครับ
ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นพวก climate index หรือว่า
อืม
เขาเรียกอะไรนะฮะดัชนีสภาพภูมิอากาศเนี่ยมันอาจจะ
ฮะฮะ
ความถี่ความละเอียดเนี่ยมันแตกต่างกันแต่ว่า
ครับ
มันเหมือนกับเราเรียนรู้ว่าเฮ้ยคนอื่นเขาใช้ยังไงเราใช้ยังไงเพราะของอย่างนี้มันหยุดนิ่งไม่ได้ครับไม่ใช่ว่าเราใช้โมเดลนี้ใช้ชั่วนาตาปีมันก็ไม่ใช่
ใช่ใช่ เนี่ย กำลังหลับตานึกถึงอยู่ว่าเนี่ยการผลผลิตข้าวที่จะออกมาเอาเฉพาะภาคกลางนะฮะมองด้วยสายตาเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าแหมก็ที่ราบเรียบไปเลยมันก็ไม่น่ามี
ครับ ครับ ครับ
climate change ที่มันแตกต่างกันมากมายนะแต่จริงๆมันมีผลนะฮะ
ครับ มีผลครับมีผลครับเพราะว่ามันจะมีผลตั้งแต่ช่วงแสงระยะฝนอะไรพวกนี้ข้าวแตกกอมีผลหมดเลยฮะ
อ่าครับ โอ้โหละเอียดยิบเลยอืม
พวกนี้อย่างไม้ผลเนี่ยมีผลมาก
ครับครับ
อย่างลองกองเนี่ยตอนแรกเรามองตอนแรกเฮ้ยจะออกเยอะนะแล้วก็จะจัดการเป็นยังไงในช่วง3จังหวัดใช่ไหมฮะ
ครับ ครับ
ปรากฏว่าพอทุกวันนี้พอคุยกันล่าสุดฝนยังไม่หยุดเลยเขาต้องการการฝนหยุดยาวอาจจะ15วัน45วันอะไรเงี้ยเขาถึงจะออกติดดอกออกผล
โอ้ ครับ
พอฝนยาวอย่างนี้ไม่ติดแล้วลองกอง
ไม่ติดแล้วอืม
ลักษณะแบบนี้ก็อาจจะต้องมองว่าในส่วนที่มีผลผลิตน้อยเนี่ย
ครับ
จะจัดการยังไงในมุมของ ช่วยเหลือ
ครับ
พี่น้องเกษตรกรแต่ถ้าเยอะก็ต้องจัดการอีกแบบถูกไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
ก็ต้องกระจายออกนอกพื้นที่ให้ได้ถ้าเกิดมันเยอะถ้าน้อยเอ๊ะจัดการอีกแบบจัดการยังไง
อืมครับ ฮะโอ้ยน่าสนใจเอาอย่างนี้คุณวินิตเดี๋ยวอีกหน่อยเราต่อยอดได้ถึงขั้นการพยากรณ์ตนละเอียดยิบเมื่อไหร่เนี่ยเดี๋ยวมาคุยสักรอบสองรอบนะฮะน่าสนใจน่าสนใจนะฮะวันนี้รบกวนแค่นี้ก่อนนะครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ
เนี่ยแหละครับ ครับผม ได้เลยครับ ครับ ได้ครับได้ครับยินดีครับ ครับผมขอบคุณมากครับครับผมสวัสดีครับ
ครับคุณวินิตอธิสุขนะครับรองเลขาธิการสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรคุณฟังครับหรือว่าสศกนะครับคุยกันในเรื่องนี้น่าสนใจนะครับเพราะว่าเราจะได้รู้ว่าทิศทางของสินค้าเกษตรเราเนี่ยจะไปในทิศทางไหนแนวโน้มอย่างไรปัจจัยอะไรสารพัดอย่างเลยฟังแล้ว ก็เพลินดีได้ความรู้มากนะครับวันนี้เอาละครับนี่เป็นช่วงเจาะเศรษฐกิจนะครับเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าจะเป็น